สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกคนทุกคนนะจ้า ตอนนี้ก็เฮาก็ทำการย้อมพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ตากไว้เฮาก็สิมาตำพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้กำลังตะกางกี่เนาะพี่น้องกำลังเอาแบบว่าเฮ็ดเป็นเส้นไปให้มันเข้าไปในหูพื้นนะพี่น้องเด้อสิพาไปเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังทำการ แหย่ แหย่เสือกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพื่อให้มันเป็นสาดเนาะพี่น้องเฮาก็สิสานสานเข้าไปตำ แล้วสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ไปลุ้นกันว่ามันสิเป็นลายหยังเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็จะว่าตำ อันพื้นหน้านี่สีงามเนาะพี่น้องก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งจ้าว่าสิงามคือเขาว่าบ่เพิ่นว่านอนม่วนพี่น้องมันสินุ่มกว่าอันสาดพื้นอันโมะเฮาพี่น้องแล้วสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันจะเป็นเพิ่นว่าสิเฮ็ดสาดสีพี่น้องมันสิเป็นอะไรเนาะไปเบิ่งนำกันบางอย่างนี่เฮ็ดเป็นสาดขันพี่น้องบัดนี้สิเฮ็ดสาดสี ไปลุ้นกันว่ามันสีงามบ่หรือว่ามันสิเป็นอะไรมันสิได้ถอดเข่าถอดออกบ่เนาะพี่น้องขนาดสาดขันก็ยังแบบว่าถอดเข่าถอดออกเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะจ้าไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่กำลังทำการสาว สาวหิดสาวใหญ่ เออ แบบนี้คักบาทนี่นี่ใส่เป็นก้อนนี่พี่น้อง นี่ แบบนี้คัก ทำการสาวหยืดสาวใหญ่
ตัวอยู่แต่เฮิงนี่
เออตอนนั้นจักยุงจักตก
ราคาก็อันเดียวกัน
บ่เท่าไหร่
ตัวนี้แหละถือกว่าเพราะว่ามัน
เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยป้ายร้อยสิบร้อยเช้า
หลายๆตัวนี้ก็ร้อยป้ายร้อยสิบ
พัฒนันเกาะเท่าไหร่
นั่นเพราะว่า
อันละอันละสิบ
อันละสิบ
สิบอันก็ร้อยหนึ่ง สิบเอ็ดอันก็ร้อย
ปัดก้อนอันอันมัดหนึ่งปัด
บัดมันได้สอง สองอันน่ะได้เป็นอันสายพื้นหนึ่งตัวนั้นนะสบายดีพี่น้อง
เออ ยังยังบ่เห็นหน้าซ้ำ
โอ้ย
<laughs> เอาใหม่
สวัสดีสบายดีพี่น้องปอง
<laughs>
สวัสดี
ปาย
คุณแม่เป็นคนสาวสาวหยืดสาวใหญ่คุณยาย
สบายดี
เปลี่ยนเสือเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้
อาบน้ำแล้ว ผมกับท่านได้วีเลย
ตอนนี้กำลังสาวหยืดสาวใหญ่พี่น้อง
ยังบ่ได้เอาผมเอาสากเลยเดี๋ยวความยาก
โนยังบ่ได้เปลี่ยนเลยบ่ได้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยน
ปีนี้ต่ำซองเถื่อแล้วปีนี้
เปลี่ยนก็ได้แล้วมันยาก
<laughs> ปีนี้ต่ำสาซองเถื่อแต่ละปีต่ำสาเถื่อเดียวพี่น้องมันได้น้อย บัดนี้เป็นพื้นพื้นหน้าพี่น้อง กำลังแหย่เขาพื้ม จะเอาเป็นสาดถ้าไปลุ้นกันว่าสิงามบอเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาสิต่ำสาดพื้นหยังก็
ดี
<laughs> สาดชี <laughs> แล้วแต่สิยุบ <laughs> ยุบหน้ายุบหลัง เฮ็ดสีหยัง เฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบนั้นบ่
มันจะเป็นสีหยังบ่ได้
เอาสิเฮ็ดอยู่เลยเฮ็ดสิ
เฮ็ดแบบนั้นบ่
มันสิลายหยัง
คือเขาเคยตั้มน่ะลายหยังก็ลายอันเก่าอะสามสี่ซับไปซับมาสิลายหยังเฮ็ดได้อื่นบ่เป็น
ปากกะเจ้าคือเป็นแต่คือผากะโหลนี่ของกะเจ้า
ที่ผากะโหลบ่เอานะ
บ่งามเนาะเป็นตาเป็นตาเป็นตาย้านเฮ็ดโลกๆอยู่
คือผากะโหลโพดเจ้าของไฟบ่หนึ่งอันนั้นนะ เวียงตาเท่านั้นไผ บ่ไม่ดาวเฮ็ดนะ
อันอันเฮ็ดคือซึมเล่าอัน
เห็นบ่สีชมพูก็มีแต่สีชมพู
เออเฮ็ดคือสีชมพูน่ะเห็นบ่
อีบ้าเออ
<laughs> เห็นบ่
บ่ได้ค่ะ
เอาหักงามได้ของอันอันแม่อีลุงนั่นตัวสีเขียวน่ะ
เบิ่งใกล้นะงามบ่
ตัวเขียวนั่นงาม
อยู่ใกล้ก็บ่งาม ต้องงามไกล
ตัวอัน ตัวแดงน่ะขี้ลายที่เขียวน่ะงามมันขึ้นอยู่ งามเขียวกับ
แสดงว่าของพวกนี้
เขียวกับขาว
เห็นเขาตากใช่ป่ะ
เอาสีชมพูซับ
ยาบริกินได้ยังนะแสดง
เอาเอาสีชมพูซับใส่น้อยหนึ่ง แบบเส้นสองเส้นนะนะใครหันกัน
บ่มันมีตัวหนึ่งสีชมพูเต็มเลยสีชมพูสีเขียวสีหยังนั่นเจ้าของไผจังหวะ
เออมี
หนึ่งสองสาม
สีชมพูกับสีชมพูบัดตา
เออบริสลับลูกมัน
บ่มีลูกนะมีแต่
บริสลับลูก
มีแต่เอาเอาสีขาวปูนหน่อยหนึ่ง
เออมีแต่สีขาวสมมติว่าสีเขียวกับมีแต่สีเขียวสีแดงกับสีแดงได้ไหม
อืมของเฮาเฮ็ดอันนั้นเด้แม่อัน
เจ้าของไผแต่ว่ามันหนักตาใหญ่โพดตาสั่นแต่นี่แนมไปนะ
<laughs>
ปาตากระโลกกระเบื้อง หนึ่งสองสาม
สีอัน
บ่ได้ไปเฮ็ด
ระวังนะอย่าตาลายหนึ่งสองสาม
บ่ได้ไปเฮ็ดตาโลนะ
โอ้โหดิ
<laughs> เอ้า
บัด
ตาตีบหลาย
บัดเซ็นขึ้นเซ็นโลอนาบัดเหี่ยงเข่งก็มีได้แนมไปนะ
ตอนนี้กำลังทำการแหย่เขาเพิ่มพี่น้องเพื่อให้มันได้เป็นผือออกมา ถ้าแหย่ผิดกับ งับขึ้นงับลงบ่ได้
ว่ามันบ่เป็นคันแย่
สบายแหย่ผิดพี่น้อง
คันแย่พิษ
ข้าง ข้างนี้ก็โน่นข้างนั้นก็โน่นไปบ่ได้พี่น้อง
มันก็ปีนบ่ได้ติ
ต้องทางนี้ลุบทางนี้โน่นบ่ทางนี้อันโน่นกับทางนี้ลุบพี่น้อง
บานี้อันตามตาอันนี้มันก็คะแนนเฮาเฮาแพงบ่ถือลายมันก็ บ่เต้น
อืม
อันนั้นยังว่าแย่พิษอันโน้นโน้นกับโน้นซื่อๆเด้อค่ะ คันพิษในนี่นี่แฮงเจ๊งเลย
โตอันสองสามสามสอง <laughs> ปีนี้แย่อันต่ำแต่ศาสตร์ปีนี้
อืม
สองเถื่ออะไรมีเถื่อที่สามอยู่บ่
เออได้แต่ละหน่อยสองสามคืนสี่คืน
พอแล้วคนที่สามบ่ไปแหละ มันจะสิไปหาเงินทางใหม่
ที่สามก็เบิดแล้วพื้นน่ะ
เอาว่าบ่เฮิงดอกอันนี้น้อยเดียวหนึ่ง
เออฝากตามมันแล้ว
บางอย่างนี่ยังบ่หลายกว่านี้
เพื่อสิไปร้องเพลง
ได้อีกก็บ่ได้แล้วพื้นเบิดล่ะนี่น้องในยังกับห่วยเบิดล่ะ
ในน้องอัน ไอ้กุ้งกับบ่มีแล้วมันเริ่มมันขี้ลายเนาะ
งดมาได้ไม้นี่คนละเดือนหาคนละ
ไอ้กุ้งเราได้หลายบ่
สิไปเฮ็ดเพลงนี่ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่เดียวนี่เพลงก็ได้โอ้ย
ให้แต่คนอื่น
พี่น้องคนถาฟังอยู่
เอาล่ะจ้ะพี่น้องถ้าไปลุ้นนำกันตอนที่เฮาอันต่ำนะพี่น้องว่ามันสิงามส่ำใดเนาะ
ออกมาจังหูติ
ถ้าต่ำใส่มันหลายๆสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อจ้า พี่น้องตัดภาพมาบัดนี้
เดี๋ยวนี้เลยอยู่แล้ว
ฉันเป็นศาสตร์แหละพี่น้องจะสิแล้วและลืมถ่ายบ่ได้ลืมถ่ายแล้วบ่มีคนถ่ายให้ <laughs> งามบ่พี่น้องจ้าเป็นศาสตร์สีเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นแม่ สีเขียวหลายกว่าหมู่พี่น้องอู้ในหูงามเลย อันนี้จะเป็นพื้นหน้าเด้อพี่น้องมันสิงามกว่าพื้นอันอันนั้นแหละ <laughs> พื้นโม
โม่เลย
งามพี่น้องอันนี้ เป็นสาดสีแล้วพี่น้องว่าหันจะเป็นสาดขัน ขาวขันสี อันนี้จะเป็นสาดสีผสมกันเลยพี่น้อง เป็นตาเป็นตา มหะ มืดแน่จักหน่อยมันสิค่ำเลย ใส่แสงขึ้นไป งามงามงาม
โอ้ยเป็นอย่างสารหน่อยเดียว
ดึงก็บ่ได้
เสียงวัดตัวเลย
ดึงแล้วก็ขาดโลด
มันจะช่อนช้องเขามาไล่เอาโลด
อุ้ยงามงามเบิ่งเด้อแม่ใหญ่หัวเด้อ
อืมเอาโลด
เพื่อสิเป็น เพื่อสิได้สาดพื้นหนึ่งมุดลงกวงลงกวงมีน้ำสาดนะ
แม่ไปเพิ่นอู้เอาสีขาวเห็ดแม่ไว้อยู่
คุณ คุณพี่เป็นคนแหย่คุณแม่เป็นคนตำมื้อนี้
ขาวอะไร แม่เบิด แม่ขาวเบิด เออขาวเอาสีเห็ดลูกมัน
คุณแม่เป็นคนตำ เป็นสาดสีเด้อพี่น้อง
แม่เลยตำขาวตำขาวคือตัวเห็ด
อันนี้จะเป็นพื้นหน้า เวลาเฮาจับเฮาแบบว่าเฮานั่งมันก็สินุ่มกว่าพี่น้องมันสิแบบนุ่มๆมานะพี่น้อง
แม่แม่มันบริขันลูก
มันก็เป็นสีงามกว่ามาแล้วมันก็สิมันกว่าพี่น้อง อันนี้จะเป็นพื้นหน้าเด้อจ้า โอ้แม่เลขมาบ่ เลขเสียงอยู่เนาะ
มองมองโทษมองทำธุรกิจ
ไปมา
ต้องหาเนี่ย
จากเด็กเสียงรถตึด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 
ไปไปหาซื้อก่อน เบิ่งว่าช่องเบิ่งก่อน ก็อีมิ้วยังวะจะหน่อยให้เด็กน้อยเขาซักผ้า
รถไอ้มิว
ไปซื้อธุรกิจก่อนหาเงินก่อน ให้เขาใส่หนีเขาก่อน
งามอยู่จ้าพี่น้อง งามบ่จ้าคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อของขวัญแล้วก่อน
อันนี้จะเป็นพื้นหน้าเด้อจ้าก็จะจะตำแบบนี้เลยพี่น้องตำแบบ พื้นโมะอะไรพี่น้อง
เออเออเออ
แม่ สี่นะยายเออมาแต่
งามจ้างามบ่จ้าพี่น้อง
อ๋อเคยจะมาซื้อ
ที่เขาเรียน
ให้เด็กน้อยแล้วก่อน
เฮาก็สิสานสานสานใส่
อีหน้ามาเอาน้องเด้อ
สานใส่เสื้อละเส้นพี่น้องจ้า
เออเอาหน่อยเด้อ
แต่ละสิ
แม่ใหญ่มาผักแล้วบัดนี้เปลี่ยนพื้นเจ็บ้เอวเลย
ละเส้นเพื่อสิได้พื้นพี่น้องเอ ย เพื่อสิได้ซื้อพื้นกันเติบหนึ่งพี่น้อง คุณแม่เป็นคนต่ำให้ คุณพี่เป็นคนแย่พี่น้อง
แม่แม่ที่ไปแล้วเดี๋ยวนี้
คุณแม่สิไปแล้ว
หาหามือแหย่มาโหลดคุณแม่อยากไปแล้ว
เนี่ย
ม่วน
อยู่แขนแน่ก็
อยู่พี่น้องเอ้ย
เอวเจ็บเอว
เจ็บดากแล้ว
แล้วพื้นเลย
เห็นแม่เลขเลย
เราบ่เคยต่ำลายปานนี้
เห็นแม่เลขเลยเจ๊ดากเลยเนาะ
อ๋อเจ็บบุรีนี่แหละแต่ว่าจะเปลี่ยน
ตั้งแต่เถื่อเราเราต่ำมาหอดหันแล้วก็คือ
มาเท่านั้นก็หยุดอันนี้ก็เป็นสิแล้วเนาะนะเก่งเติบก็ต้อง
เออ
โอ้เก่งเก่ง
เจ็บแหละ
นี่นะจนสีแล้ว
เก่งเก่งเก่
หลังเฮิงนี้
ง เก่งด
เออแล้วเอวีโคตรไปแล้ว
คุณแม่เก่งด
เสียกันไปีได้มึง
แรกเลยไปซื้อยากันกระสายเสียนกินแล้วมาเลย
แน่ๆเลยวะ
แน่ๆไอ้นี่เลย
มีกระสายเส้นแน่ๆวันนี้กินแน่ๆ
ตั้มก็นุ่มนุ่มในมือนะนาง
โอ้ย
อ่ะ
ตาเลยตาก็เถา
อ่ะตาเพิ่นเองดีกว่าหมู
เลื่อนบ่
มันไม่ขึ้นก็ว่ามันขึ้น
ตกเขาอยู่กับกับ
โอ้ยตะกล่องหน่อยเอ็นดูเด้ เอ็นดูตะกล่องหน่อยเด้ เอ็นดูตะกล่องหน่อยเด้พี่น้องตะกล่องตะกล่องคุณพี่ซุปปานี
เอาขึ้นเด้อเอาถึงช่องนี้เลี้ยงไว้
อืม ตะกล้องคุณพี่ซุปปานีพี่น้องอาเบิงเบิงโอ้ภาพ
เออเออเออ เออเออเห็นบ่เห็นสบายวะเออจะติ้งจะติ้ง
เบื้องหลัง
เออเออ
เบื้องหลังการต่ำศาสตร์ของคุณพี่ซุปปานีพี่น้อง
เออเอานี่นะเอานี่เออนั่นละ อยู่ว่าได้ปวดแขนอีกแล้วนะเอาจับไปดีๆ
ว้า
โอเคโอเคเออเออนั่นแหละเออจับไว้จับไว้โอ้ปวดแขนแหละพอแหละ
บ่เลย
โอ้ย
งามบ่พี่น้อง ต่ำศาสตร์พื้นหมเวลาเฮานุ่มตัวนี้มันก็สินุ่มพี่น้อง หากสุดแต่อยากจับให้หมู่ได้
หน่อย
งามบ่งามเนาะ งามอยู่เนาะ
มาบอกพี่น้อง
มาพี่น้องเข้าการต่อก่อน
ดี
บางอย่างนี่ออกไปเข้าห้องน้ำมาใส่ถุงมือ เข้าการต่อพี่น้องเอ้ยต่ำศาสตร์คือเก่าพี่น้อง สะพื้นเดียวนี่ยังบ่ได้อยู่มือนี้นะ
เที่ยวเขาเที่ยวออกเปลี่ยนย้ายก่อน อ่ะยิบยับยับปะนี่มา โอ้สีสวย
สวยเออบักอรังการงานสร้าง
ใกล้สิแล้วแหละ ทางนี้เป็นแม่
ตากล้องเอ้ยเบิ่งน่ะเด้อ
นี่เป็นแม่ทางนี้เป็นแม่ เอาตัวนี้ไม่ใหญ่แล้วคือบ่อน
เราเราลืมจ้ะ มันขึ้นแล้วค่ะ มันขึ้นกันนะมันบ่เด็กหัวมันลง
อะไรก็จังอัน
บ่ได้จะยับง่ายเด้อ
ง่ายไปแล้วกันไล่ไป
เออใส่ไป
อืมคน
มือขาเกาะ
โอ้
มือจับ
ย
ยายแล้วก็เป็นคือกัน ตีสนามตรงคืออีพออีพอตรงค่ะ ตี
อย่าตีงกันอย่าตีงเลย
เพราะตีใส่ดึงโดดมาบ่ได้ต้องค่อยหมุนมาได้
พี่พอเรามือสั่น
หามพลาดเด้อสูสะแฮง
เปลี่ยนเด้อ
เปลี่ยนได้ห้าอะไรสองสาม
เบิด
บ่ในไว้ผู้นั้นเขาผู้นี้ออกเขาว่า
โตนั่นเปลี่ยน
เออเปลี่ยนยังไง
เป็นแม่แม่เขียว
มาเลยจ้ะ
เจ้าก็เป็นลูกเขา
อยู่ในกล้องก็งามอยู่ได้แต่ชู
งาม
สาดเอาน่ะ
แค่แข่งงามนะค่อยมาไหม สินก็ยังอยู่เบิ่งไก่ก็ยังงามเป็นสิน
แม่ติดแต่งเลย
เลิกแล้วเลิกเล่น
เลิกเรียนได้เลิกเมื่อ ขำแล้ว ขำแล้วจะเลิกเรียน
เอาคันมาได้ยินตีตึกแจกเลิกเล่นนะ อากะสามโมง
บ่เลิกเรียนนะสามสามเถื่อ สามเถื่ออยู่
หอดสามแล้วก็พ่อเด้อลูก
จะหน่อยใจมันกินจะกินได้
สามแล้วก็สีม่วงสีวันเย็น
พาหลานไป น้ำมันโดดขึ้นหลายเดี๋ยว
อืม
เราจะไปเอาร้านแล้วเราจะไปเอาร้านแล้ว
งามอยู่
ประเทศไทยก่อนเนาะ
พาบักตะวันไป นักเรียนบอกเขาเรียน หมู่ไปปัดมาหมู่มาปัดไป หน่อยจังวันเจอ หมู่ที่แจงเลิกขับหมู่ที่แต่งเขาหัดไป แต่มา ที่แต่งเลิก
ถ้ามันหน่อยแล้วมาใหม่ จับซ้องโดด ขาดบ่ใช่ก็พอดี ปลายน้อยน้อย
ห้องฝ่ายมันเนาะโมเมนต์คือนั่น
ยับเข้ามาอีกก็ได้ พื้นหนาแล้วยับเข้ามาอีกจังหน่อย
มันต้องยับดอกเท่านั้นแหละ มันก็ต่อเอายับแล้วมันน้อยหลายกี่ไร่
โอ้ยขาด
แน่ซะ
หน่อยโหดดึงก็ได้
เขาซ้ำเก่ามันน่ะ
อุ้ยหนังคาว
ก็จับสองเส้นเอามันสั่น มันว่ามันจับได้อยู่
เปลี่ยนจากต่ำศาสตร์ขันมาศาสตร์ซีบาทนี้ ว่าหันต่ำศาสตร์ซี
ใส่สีหยังกระเจ้าก็อย่าฟ้าสี แล้วก็เอาสี
เสียดายมันสั่น
มันจะเป็นสายหลอดหนังผู้เดียวไม่รอด พอดีหนังผู้เดียว
ต่อไป สองคน
เด้เต็มตา
สามคน สี่คนคงไม่ได้นั่งแบบยาวเนาะ นั่ง ปานัน ยังก็เขาเอิ้นยังปูแบบกวางนะ นั่งได้หลายคน งานใช้บาท
หนังยาวมัน แต่มันหนักหน่อยๆยาวๆ
พื้นเดียวกับ
หนาสีใหญ่แบบชุดนี่เลย
เนาะ
เฮือนเลยเนาะ
มันสิมีสิบ่ บ่ต่อซ้ำ <laughs> ซ้ำ
ผัดสองคนเฮากะ
ตากล้องก็หาวล่ะ
หอดสามแล้วก็พอ
พื้นเดียว
นี่ยัง
พื้นเดียวอัน พื้นเดียวอะไรอันทั่วห้องว่า ต้องหยาดปูลายบอน
เจ้าก็ตั้มไว้ไว้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ ว่าจะว่าโอ๊ยเฉพาะจังเขียนบ่แล้วจักเทื่อซ่าแท้
เหยียบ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 อยู่เนาะ สะพอสู้จงบ่แล้วพูน ทำไม เอาเข้ามาแล้วก็มีแต่คาด
มันบ่มีสปอนเซอร์
เอาหัวมันใส่น้อยๆเดียวเด้อ
มันบ่มีสปอนเซอร์ มันบ่มีเดียวดีด ก็เลยซ่าเหงา
ไปเอากาแฟ
ไม่ได้ดีก็กินกาแฟ
นอน
กินดี
คนต่ำเหงานอนแล
ตำสาด้สีบ่บัดนี้นะ
ว
อืม
แต่
งามเป็น
ย่อมปุ๊บเธอจะตำปั๊บแล้วนี่นะ
ว้าย
งามเป็นงามเลยจ้า
โอ้ว่ามันออกสีเหลือง